ช้างหยิบน้ำให้ฉันหน่อย หยิบเองก็ได้ สรรพคุณของน้ำดื่มไทยนะคะวันนี้เรามารีวิวน้ำดื่มไทยนะคะก็ สรรพคุณของมันก็จะดีมากผิวสวยถ่ายง่ายทำอะไรก็ดีแล้วก็สมองดี สรรพคุณของน้ำก็ดีอยู่แล้ว
ขับถ่ายง่ายแล้วก็อะไรนะ ทำให้ลดความอ้วน
ได้ แก้กระดับกระหาย
รีบมาถ่ายรีบมาถ่ายเลย ไม่ได้เดี๋ยวคนเห็น
วันนี้ก็มาพบกับคุณช้างและ
เปิดทำเหี้ย
ฟันทองนะคะวันนี้ก็มารีวิวน้ำไทยนั่นแหละใครที่อยากกินน้ำไทยก็ติดต่อเจ๊เบนได้เลยนะคะเดี๋ยวเราติด
เฮ้ยใครมา
ไว้ให้ข้างล่างนะคะเบอร์โทรศัพท์ข้างล่างนะคะดื่มง่ายกินง่ายขวดขายได้มีประโยชน์ทุกๆอย่างน้ำก็ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าขาดน้ำไปตายแน่น้ำดีอยู่แล้วหุงข้าวอาบน้ำล้างจานได้หมดทุกอย่างอันนี้น้ำดื่มน้ำกินพูดอะไรไปก็ นั่นแหละตามนั้นแหละแย่ๆนมจ้ะ น้ำไทย